เดี๋ยวเอาเกี่ยวซะก่อน
มาเลย โดยโอเค บายบายลาตี กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวภามี Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้เฮากะ ยืนอยู่ เถียงนาของป้าน้องธงเพิ่นพี่น้องเอ้ยแม่บุญมา สบายด
สีบายด
มื้อนี้เฮาสิมาหยังแม่
ี โอ้ได้ยินว่าน้องธงเพิ่นสิขนเครื่องก็เลยว่า มาแวะเบิ่งว่าสิขนซอยเพิ่นนำเพราะว่า
มาซอยเพิ่นเนาะ
เมื่อวานนี่ว่าบอกเพิ่นว่าเอาเครื่องเมื่อไว้ฮอดเวลาเอาเมื่อก็เอาเมื่อไว้ซาเฮือนซานก็แล้วแล้วว่าโดยมื้อนี้ก็เลยมา
โดย
โดยก็ได้เวลาเด้ สิเที่ยงเลย
อ่ะทางน้องสายธง
โดย
สบายดีเด้
แล้วก็บอซี
อ
สบายดีสบายดี
โดยน้องธงสีค้นเครื่องเมื่อบ่บัดนี้
โดยเชิญเครื่องมาแล้วมัน นี้ก็ยืมขากล้องของบาซีเพิ่น้
เอา โอ ยืมทางรถป้านี่บ่มาส่งรถอีแตนเพิ่นนี่บ่
โดย
โอ้ทางน้องสาวกะน้องลาตีเพิ่นพี่น้องเอ้ย สบายดีสิมาค้นเครื่องส่วนไอ้ธงบ่
สบายดี โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ร่วมด้วยช่วยกัน
รวมด้วยช่วยกัน
เครื่องลายอยู่บ่
ก็ บ่หลายปานใดดอก
หลายอยู่บ่เครื่องของ
บ่หลายปานใดดอก
เต็มบ่รถ
ว่าเรื่องเต็มอยู่บ่เต็มดอก
บ่เต็มเนาะ
โดยมันเครื่องก็น้อยเดียว
ช่วยกันคนละเล็กละน้อยเนาะบ่ซีเนาะ
โดย
โดยหาเอาแต่ตัวมันจำเป็นเนาะเอามือกัน
โดย <laughs> ยืมรถป้าเพิ่นนี่แหละพี่น้องเลยเนาะปะลงมือเลยบ่น้องธง
โดยลงมือเลย
โอเคพี่น้องเลย อ่ะ ลงมือเลยน้อง
น้องนี่กินข้าวยัง
ความตีมัน
ๆตอนนี้
กินยาหรือยัง
โอ้ยเป็นได้เนาะบ่ได้ขับรถไถโดนเลยนี่
จืออยู่บ่เนาะวิธีครับนี่ <laughs>
โอ้สิ
ได้ไม่ได้ว่า
มาลองตีนให้ดีกว่า
โอ้ยเขายันแขวเขาออก
แต่ยังไม่ได้เข้าไปดู
ลองมาก่อน
เฮ้ย
ลองมาก่อน
เขายันเด็ก
ลองมึงดู
เฮ้ย
ลอง
ลาตี้ได้อยู่บ่ลาตี้นี่เคยอยู่บ่
โอ้ยบ่เคย บ่ลืมยามัน
<laughs>
โอ้ยบ่มั่นใจนะบ่เคยติดรถโค้งนี่
เอา บ่เคยได้หนักหนักชาวนาซื้อก็ซื้อชาวนาแหละโอ้ยบ่ได้
ลองดู ฮะ ชาวนากัน เนาะ
บ่ได้แล้วน้องผมมีพี่น้องไง
เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนเด้อ
เด็กสิบอกว่าวันนี้
มาที่โทรศัพท์จะถือให้นี่
เลย
ชาวนาเพราะว่า แกงรถไถบ่ได้นะบ่เชื่อบ่ได้แล้ว
สตาร์ทเอาบ่ได้บ่นี่
โอ้ยสตาร์ทคือรู้จักได้
บ่ได้หรอกเนาะ
เปิดคลิปก่อนนะซูอย่าเฝ้าถ่ายกูนี่ อย่าเฝ้า อย่าพาวอย่าพาวตาเขียวบักลูกชายตก
อืม ห้องโคกเขานี่
ห้องกูโก้เขาแต่บาซีเพิ่นลองติดเบิ่งนี่นะ
เอาธงติด
ให้มาท่องแล้วติดจับ้ไม่ซื้อดอก
โอ ยบาสีเราติดได้อยู่แล้ว
อ่ะลองมึงดูบ่สิ
อ่าเด้ลองมาดู
โดยเนาะพี่น้องโอเคตอนนี้กำลังสิคนเครื่องคนคองพี่น้องเลยเนาะโดย
รวมร้อยสอยกัน รวมด้วยสวยกัน ให้ลองบ่ซีติดแล้วเบิ่ง บ่ซีบ้านนาว่ะ
โอ้ยเนาะคืออยู่อ่ะนี่
ตอนนี้เพิ่นกำลังโชว์อย่าลืมเร่งนะคันว่าจะติดหลายเทื่อก็บ่ต้องเร่งเครื่องเด้อ
บ่คือดอกให้
ต้องให้เบาทงให้
เจ้าภาพ ให้เจ้าภาพมันติดเลย
อ่ะให้น้องธงเพิ่นอันนั้นดูพี่น้องเอ้ย
อ๋อเดี๋ยวสิครับก็ได้เอาบ่ซีติดก็ได้นะ
จังไดเฮาก็ จังไดเฮาก็ติดไล่เลยนะก็มันนี่
โดยต้องน้องทงเนาะจังคิดถึงพี่น้องตอนนี้กำลัง
อันนี้ติดบ่ได้มันบ่มีแฮงอะนะให้บ่ซีติดให้อะนะ
ฮะ
มาเอา
เดี๋ยวนี้
โอ้เอาเลยให้น้องทงน้อง
บัดนี้
จักยังอุ่นอยู่แล้วมันยันติดยากอะนะก็เลยให้บ่ซีออกก่อนออกแฮงก่อนนะ
ทง โดยเนาะพี่น้อง
ข่อยติดข่อยขับไปเลยเลย
บ่าวที เอาเครื่องตอนนี้ เครื่องเมื่อไว้
ห่าน
เก่ง
เก่งแท้นี่เนาะ โอ้ทางป้าเพิ่นก็สบายดีเด้อป้า โดยโอ้
จักตัดหญ้า
จักตัดหญ้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ลาน เดี๋ยวมือ
<laughs> โดย <laughs>
ย้อน
อ๋อ อันนี้เป็นกระต๊อบเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาน้องละตี <laughs> โด
คนเครื่องเขาแล้วเนาะ
ยให้น้องละตีคนซอยเพิ่นเนาะ
โอ้มีผู้ขึ้นอยู่นี่ ให้น้องละตีจับจักไว้
จับจัก
สบายดีเด้อ เดี๋ยว พากันมาเอาเครื่อง
โอ้ มีกุญแจคักแน่เนาะน้องธงเนาะ
มันใส่กระแจเนี่ย
โดย
เอาผ้ายังอ่ะนะ
ผ้าไปนะ
จะผ่าไปไหม
ผ้าอันป้าลุงเพิ่นอยู่นี่แหล้วนี่นะ
โอ้เพิ่นลืมบ่
ทางบ่าวสีเพิ่นเฮ็ดหยังอะนะบ่าวสี
โอ้ยสองมือแล้วเนาะ
ตองบ่ระวังอัน เตนตอดตาเด้อมีหยังแตนบ่จัก
<laughs> โดย อ่ะพี่น้องเอ้ย
ป้าก็เปิดประตูเล่าเนาะนี่
ทางน้องราตรีกะสิซอยทางเบาทงเพิ่น เบิ่งอย่าขึ้นไปเบิ่งเด้บ่เคยซองจักเทื่อได้นี่ ขออนุญาตเด้อ
มีแต่คอนไผ่นี่
โอ้ยจะฟ้าวปัดอีหล่ะมีหยังแน่ราตรีอยู่ฮะ โอ้
ป้า
โห หมูงอนหมอนมุ่งพี่น้องเลย
มีแต่ขี้ท่าน
เดี๋ยวโอ
มั่วทั่ว้
มีหยังอันนี้
โดย
อย่าเอาขึ้นมาเด้อ
โดย
นี่
เบิ่ง
อ่า
โดยผู้ทางป้าเพิ่นกับคนทางมาใส่รถพี่น้องเพิ่นพี่น้องเนาะ
เป็นขี้ฝุ่นเนาะนี่
น้องเอ้ยง่ายกุ้มกุ้มเนาะนี่ มันบ่เปื้อนบ่น้องธงใส่รถ
มันเปื้อนแล้วเนี่ย
เนาะ
เดี๋ยวบ่ตุ้มไว้เนาะ
บ่แล้วมันเมื่อแล้วก็มันก็บ่ได้มาขายจักเทื่อ
ที่กระโตกเพิ่น
น้องสาวโหน้องเอ้ย
ทางลาตีซอยเบาทงเพิ่น
เอาลงมานะ
มาร่วมด้วยช่วยกัน
กินคือแปลกแท้
มันบ่ได้มาอัน
ดีแล้วมาซอยน้องทงจังสีน้องลาตีเนาะ
มันบ่ได้
โดย
มาปกบ่ได้มาตุ้มไว้แล้วก็เป็น
อ่ะ
โดยผู้ น้องลาตีก็ได้
เข่งใช้เครื่องเลยนะ
เบิดบ่น้อง
โอ้หมวกกันน็อกก็มีพี่น้องเอ้ยบัดนี้แหละสิยืมหมวกกันน็อกน้องธงใส่เมื่อบ้านเพราะว่าบ่มีหมวกกันน็อกอยู่
เครื่องของกับกันนอกก็มีพี่น้องเนาะ
ยืมสิได้อยู่บ่ได้หมวกกันน็อกนี่เนาะน้องธง เว้าหยอกเด้อพี่น้องเอ้ย
ผู้ทางในกับป้านโตเครื่องของ
ทั้งน้องลาตีก็ไปซอยทั้งน้องธงพี่น้องเอ้ย นี่เบิดเท่านี้ ความน่าฮัก น่าฮักบ่แม่นน่าฮักได้อีหล่ะ
นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาน้องพามีละบังโต๊ะเพื่อนได้ พามีก็สิขึ้นซอยฮะ
โอ้แม่บุญ เบิ่งเบิ่ง
โอ้ขออนุญาตขึ้นเด้อบ่เคยขึ้นจักเทื่อเด้อทางนี้
โอ้ เก็บไปบัดนี้พี่น้องเลยเนาะ
มีหยังเสื้อผ้าสิเอาไปเบิดเลยบ่บัดนี้
เอาไปเบิดแล้วน้องธงเนาะ
โดยมันบ่มีน้ำสักเลย
โดย
โอ้โดยตัวใดเป็น
มี
มันก็สิเอามาไว้
ตาใส่ได้ก็เอาไปซักเอาตัวใดเป็นบ่เป็นตากะใส่กระสอบไว้
โดย นี่ก็มีแต่ปัดไว้เนาะแม่บุญเนาะ
ผ่าตั้ง
โดย
ปัดไว้เวลาเฮามานอนเฝ้าทาน
เมียนเพื่อบัดย่ามาเผาทานกะ
<laughs> ระวังแมงงอดได้น้องเอ้ย
ทางน้องราตรีเพิ่นก็มาซอยเบาทงเก็บ
คือของยังหลายอีกเนาะ
แม่นหยังเด้น้องราตรีจับเพียนไม่งอดต่อแท้บัดนี้
เพิ่นย่านแมงงอดได้ฮะ
ต่อเจ็บ
ซุมื้อนี้น้องราตรีอยากงามขึ้นกว่าแต่ก่อนหลายพี่น้องเลยเนาะ
ลาตีมีเงินอยู่บ่ลาตี
สงสัยเริ่มเป็นสาวนี่หน้าขาวก็ลอยนี่เนาะบาสีเนาะ
บ่มี
แม่นแล้วเนาะ
เสือใครวางแค่นี้
เริ่มพัฒนาแล้วเสมือน
น้องราตรีเป็นสาวเต็มตัว
เสื้อน้องผู้วงเพิ่น เก็บไปเบิดรถน้องเอ้ย มีแต่มาปัดเนาะพลอยก็มีเลยเวลาเจ้ามา
เปิดออกพับไว้เป็น
เฝ้าทานก็นอนเนาะแม่บุญยังสบายพี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้ยเอายังแตกบอก
เครื่องของเพิ่น
กำลังเก็บเครื่องเก็บของ
พอดีแหละมานอนเฝ้าทานเนาะแม่บุญ
แม่นแล้วนะ
โดย
เสือขาวก็กลายเป็น
เมื่อซักเครื่องไว้มากะ
เมื่อวานนี่ไปยืนเล่นอยู่เฮือนน้องพามีเฮือนนี่โอ้น้องพามีกับโบมาว่ะ
โอ้
ไปยืนเล่นอยู่ได้บ่เคยไปเรียกจักเทื่อ
โดย บ่สบายวานนี่นะแม่เอ้ย
บ่เป็นได้มื้อนี้เศร้าแล้วบ
โดย มื้อนี้ยังเจ็บหัวอยู่มัน
่
ถุงยาหมอก็ได้
อ๋อ
แดดเนาะ
มันเด็ดแฮงเนาะต้องซื้อหมวกมาใส่ได้อลูกคือน้อง
โดย โดย
เบิดแล้วบัดนี้ไม้นะ
ทงนี่ใส่หมวก
เบิดแล้วไม้นะ
ไม่ใส่
เบิดแล้วเครื่อง
ตัวนี้มันเต็ม
สองเข่งพี่น้องเอ้ยซักเมื่อไรก็ซักน้องเอ้ย
โดย
มีน้ำอยู่
อ๋อ
ตัวใดมันเป็นตานุ่งกะเลือกซักนุ่งเนาะ
น้องสาวนักบ่นาง
3 4 เข่ง
สามกระตา
ป้าเฮาอันนี้
ไปลงมาสิ
ได้บ่ล่ะ
ได้
อันนี้แหละอันเครื่องเทียน
โอ
ตัดเข่าได้เนี่ย
้ตัดเข่า
โอ้อันนั้นวะ โอ้อันนั้นมันคักเลยนะ ของข่อยรถ เอาแยงยิบเอาตัดเข่า
โอ้ เบิ่งพี่น้องเอ้ยถือซอยน้องเพิ่นก่อนเนาะ
ได้ยันตก
เอ๊บ
ตกได้อีหละ
มื้อนี้น้องชายเพิ่นก็มาพี่น้องเอ้ยบัวระบัดในเฮือนในตูบเพิ่นนี่แหละเนาะ
ลง
เพิ่นสิแก่เมื่อพี่น้องเอ้ย
ลงมา โอ้นี่ก็ไฟกินด้วยกินด้วยเนาะ
ครับก็ได้ปูนอนเว้นนี่เนาะ
โอ้ เกิดไปจักอยู่ใส่ขางนั่น
เย็นบ่อยๆเลย
<laughs> เย็นบ่
หิวเข่าได้บ่
อึบ อึบ
ก็หมักเพชรเราดูไอ้ดีได้
อึบ เอานะได้บ่ มาซอยน้องชายเพิ่นเนาะน้องเนาะมื้อนี้
เต็มรถเลย
เตาเพิ่นนี่จักบ่อนใดเนาะน้องธงผ่านบ่ อันนี้ก็เป็นบ่อนเพิ่นอยู่แต่กี้เนาะพี่น้อง ได้บ่ล่ะ
โดย
ลองติดลงมา
หมวกกันน็อกเพิ่นก็มีพี่น้องเอ้ย เอาไปน้องทราย พอดีเที่ยวหนึ่งแล้วน้องธงเนาะ
โดย
รถหนึ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งสิถือนี่ ที่นอนเพิ่น หูหมอนพี่น้องเอ้ย รวมด้วยช่วยกัน
ทางน้อง
มีหยังคือบ่ใส่เกิบน้องละตี
ก็ได้หมอนสองหน่วย
นอกแล้วเนาะ
<laughs> หุบข่าวหุบคอง
ตัวบ่ได้ขุด
อันนี้น้องยัดแถวทังค่ะมันเปื้อนบ่กระทัง เมื่อนี่ซักแล้วก็ตากไว้
เนาะ
ไม่ได้กระทางดำเพิ่นเนาะก็มีหลายผู้หลายคนถามหาว่ากระทางดำอยู่ไส
นี่แหละพี่น้องเลย
เอามือแล้วสองอัน
ใช้กระโตกได้เอาละบ่ หมวกกันน็อกได้ลงไว้ดูลูกเนาะ
นี่
เอาเมื่อเบิดรถน้องเลย
ยันแตก
ของเจ้าค่ะเมื่อไว้อยู่เฮือนผลเนาะ
ระวังมันตกแตกได้ท้องหมวกกัน
จักตัด หญ้าพี่น้องเลย
โดยก็มีผู้จับอยู่
ให้น้องสาวและจับน้องสินั่ง
มีไผสิถือ
ตีเด้อเมื่อน้ำอ้ายท้องเด้ออีหล่ะ
บ่ <laughs>
ให้ทั้งน้องราตีเมื่อน้ำเนาะเพราะว่ายัดเครื่องมันตกนะเพราะว่าเฮาสิขี่รถจักรเมื่อน้ำก้น
โดย
บ่สีเด้
ก็สิเมื่อน้ำก้น
สีขี่รถไถนำบ่
เชื่อไทยมันก็ได้เหมือนกัน
ขี่ก็ได้ทั้งน้องราตีก็เบาสีขี่รถไถเมื่อเนาะ
<laughs> น้องสาวก็เหี่ยมแมงๆอันนี้ก็บ่ได้ใส่หมวกบ่นี่
ถ่ายเส้นทางให้พ่อแม่น้องเบิ่งว่ามันใกล้หรือไกลปานใด
บ่ได้เอาหมวกมา
ใส่หมวกกันน็อกบ่
แต่เตาถ่าน
โหพี่น้องเลยเนาะ
เมื่อหาเฮือนน่ะ
<laughs>
ก็น่าจะใกล้เติบอยู่ได้เนาะ
ไกลเติบแล้ว
โอ้มีอยู่จัก3 ลักเนาะ
โอ้
ประมาณ 3-4 ลัก
จากนี่ไปฮอดเพื่อนหมู่บ้านสายบุญนี่มีอยู่3
ได้กระเจ
ประมาณ 3 ลัก
ลักเนาะ
สองลัก
จากนี่สองเนาะ
เอาไหมเนาะ
สองลัก
ประมาณ2 ลัก มาคอยไปคอยมาเด้อ
คอยไปให้น้องละตีขึ้นนั่งนี่
จังหน่อยสิเมื่อน้ำลัง ไปน้องนาตี
ไป
อันได้หมวกกระโตกเด้อขังหัวเด้อ เราตีกับเมื่อน้ำพุ่นแหละเมื่อน้ำทางน้องทงเนาะ
<laughs> เรียกว่าสิลกกระทังนี่พอ
โอ้ยจังหน่อยสิเมื่อน้ำหลังเด้อ
โดยตาม
เด้อลาตีเด้อขนลงซอยกันเด้อ
<laughs>
ช่วยกันช่วยกัน
โดย
ยักษ์นี่ย่อขึ้นก็ได้ย่านมันทางมันแตกนะ
แม่ให้น้องลาตีโจมมาเด้อจักเด้อเพราะว่ามันกระแทกได้ทางมันบ่ดี
โอ้ หมวกกับบริใส่เนาะน้องสาวกะ เห็นเอาได้บัดนี้ เอากระโตก
คือหมวก
เอากาย
บ่
กันน็อกกันเด้
ขึ้นเทิงมันก็ได้เออกายไปนั่นแหละ เอาหมวกนี่เข้าหันนะ
<laughs>
มาแบบนี้
แม่นแม่นแม่น
ฟังได้ขาดหัวอันเบาท้องบ่แห้งแล้วจับหางมัน
ระวังเด้อ
<laughs> ได้อีดอกเนาะ
ติดเครื่องหรือท้องติดได้ปะล่ะ
เปื้อนเบิดเลยพี่น้องเลยเนาะ
เอาไปซีติดเลยบ่
ติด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 
ติด
แล้วสิขี่รถจักรตามก้นไปเด้อลาตีเด้อ
โดย
โอ้เอานี่ปกนะอันบังบ่ได้บ่ฮ้อนนะ
นายอีหล่ะสบายดีเด้อนะถึงเงินน้ำก้นเด้อ
โดยสบายดีน้องโดย
โอ้ยท้องสบายดีเด้อ
พี่น้องเลยเนาะพากันเมื่อแล้วบัดนี้ คุบข้าวคุบของเมื่อเลย โดย โอเค บายบายลาตี โดย เดี๋ยวไปตำหลังเนาะ ก็โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องธงเพิ่นก็มาเก็บข้าวเก็บของพี่น้องเอ้ย เป็นจักรเป็นหยังของเพิ่นหั้นแหละเนาะ เพิ่นก็ฮุบเมือที่ใหม่เพิ่นพุ้นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาร่วมด้วยช่วยกัน ซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย กระต๊อบอันนี้ก็สิให้เพิ่นปัดกวาดเนาะ ปัดกวาดแล้วก็เวลาน้องเพิ่นมาเฝ้าถ่าน เพิ่นก็มานอนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ โอเค พี่น้องเอ้ย จังใดกะ จากคลิปนี้กะต้องขอขอบบุญขอบคุณเนาะ ทางผู้ใหญ่เพิ่นเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะเบิดแล้วเครื่องของในเฮือนนี่เนาะ อ่ะ ในกระต๊อบนี่แหละพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้น้องพามีก็ขอตัวลาไปแล้ว พี่น้องก็กล่าวคำว่าสบายดี สบายดี